สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันและเพื่อนๆ จะมานำเสนอโครงงานเคมี เรื่องการทดลองการเกิดปฏิกิริยาสีน้ำตาลกับแอปเปิลค่ะ นำเสนอคุณครูเปี่ยมศรีเลิศขามป้อม จัดทำโดย 1. นางสาวจิราพัชร สุรินทร์สมบูรณ์เลขที่ 14 2. นางสาวธวัลรัตน์ จ่างศรีเลขที่ 18 3. นางสาวธัฐศมณ สาทมุณีเลขที่ 20 4. นางสาว Paweethida Arpothai เลขที่ 24 5. นางสาวสิริยากร พรประทุมเลขที่ 34 ค่ะ
ที่มาและความสำคัญ ปกติแอปเปิ้ลมีเปลือกหุ้มเป็นสีแดง ซึ่งประกอบไปด้วยสารแอนติออกซิเดนต์โพลีฟีนอลหลายชนิด หน้าที่ช่วยป้องกันอันตรายจากแสงแดดและอากาศภายนอก เมื่อเราปอกแอปเปิลทิ้งไว้ เนื้อของแอปเปิลจะมีสีน้ำตาลหรือสีดำ ปฏิกิริยานี้เราเรียกว่าปฏิกิริยาสีน้ำตาล วิธีป้องกันไม่ให้แอปเปิลเป็นสีน้ำตาลมีหลายวิธี เช่น น้ำส้มสายชู น้ำมะพร้าว น้ำอัดลม น้ำเกลือ น้ำร้อน และน้ำเชื่อม นำมาฉาบบนเนื้อของแอปเปิล จะทำให้เนื้อของแอปเปิลไม่สัมผัสกับอากาศและไม่เกิดปฏิกิริยาสีน้ำตาล
จุดมุ่งหมายของการศึกษาค้นคว้า 1. เพื่อให้ทราบว่าน้ำตาล น้ำเกลือ และน้ำร้อน สารละลายตัวใดที่สามารถยับยั้งการเกิดปรากฏการณ์สีน้ำสมมติฐาน น้ำเกลือสามารถยับยั้งการเกิดปรากฏการณ์สีน้ำตาลในแอปเปิลได้ดีที่สุดค่ะ ตัวแปรที่เกี่ยวข้องนะคะ ตัวแปรต้น น้ำตาล เกลือ น้ำร้อน ตัวแปรตาม การเกิดสีน้ำตาลของแอปเปิล ตัวแปรควบคุม ขนาดของแอปเปิล ชนิดของแอปเปิล ระยะเวลาในการแช่แอปเปิล ปริมาณของสารละลาย ขอบเขตการศึกษา เรื่องที่ศึกษา การทดลองปฏิกิริยาสีน้ำตาลกับแอปเปิล สถานที่ โรงเรียนภูเขียว ระยะเวลา 14 มกราคม 2565 ค่ะ นิยามเชิงปฏิบัติการ น้ำตาล คือสารละลายที่มีความหวาน เกลือ คือสารละลายที่ช่วยชะลอความเหี่ยวได้ น้ำร้อน คือน้ำที่ดูดกลืนผ่านความร้อน ด้วยกรรมวิธีการต้ม
ผลการศึกษาค้นคว้าจากการศึกษาเรื่องการทดลองปฏิกิริยาสีน้ำตาลกับแอปเปิล จุดมุ่งหมายเพื่อศึกษาวิธีการแก้ปัญหาเวลาปอกเปลือกแอปเปิลแล้วเนื้อของแอปเปิลเกิดสีน้ำตาล สามารถนำเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูลตามลำดับดังนี้ 1. ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากการใช้น้ำเกลือ น้ำตาล และน้ำร้อน จากการทดลอง 2. วิเคราะห์ปัญหาและข้อเสนอแนะของโครงงาน ผลการวิเคราะห์ข้อมูล จากการทดลองพบว่าการแช่แอปเปิลในน้ำเกลือในระยะเวลา 5 นาที เป็นเวลาที่เหมาะสมและทำให้แอปเปิลเกิดสีน้ำตาลน้อยที่สุด เนื่องจากเวลา 2 นาทีเป็นระยะเวลาที่เร็วเกินไปจึงทำให้ไม่สามารถเคลือบของเนื้อแอปเปิลได้หมด และเวลา 10 นาทีจะทำให้แอปเปิลเกิดการเปลี่ยนรสชาติได้ จึงทำให้ในระยะเวลา 5 นาทีเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด
ผลการวิเคราะห์ปัญหาและข้อเสนอแนะของโครงงาน Enzymatic Browning Reaction จะเกิดขึ้นได้เมื่อมีองค์ประกอบที่สำคัญคือ 1. สารตั้งต้น คือสารประกอบฟีนอล เช่น แคทีซิน ซึ่งเป็นสารฟลาโวนอยด์ที่พบมากในใบชา ไนโทรซีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโน อาหารทะเล และแทนนิน ที่พบในผักและผลไม้ เป็นต้น 2. เอนไซม์ในกลุ่มฟีนอเลต เช่น พอลิฟีนอลออกซิเดส เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ค่า pH ที่เหมาะสม 3. ออกซิเจน ส่วนปฏิกิริยาการเกิดสีน้ำตาลที่เกิดกับแอปเปิลเกี่ยวกับเอนไซม์ที่ทำปฏิกิริยาออกซิเดชันจะเกิดขึ้นเมื่อเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเกิด ช้ำ ฉีก ขาด เมื่อถูกกระแทก บด หั่น หรือทำให้เอนไซม์ สารที่ทำปฏิกิริยา และออกซิเจนเข้ามาสัมผัสกัน สารโมโนฟีนอลจะถูกออกซิไดซ์เป็นไดฟีนอล ซึ่งไม่มีสี และถูกออกซิไดซ์ต่อเป็นโอควินอน ซึ่งจะทำปฏิกิริยาต่อกรดอะมิโนหรือโปรตีนได้เป็นสีน้ำตาล และจะรวมตัวกันเป็นพอลิเมอร์ที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่และมีสีน้ำตาล เช่น เมลานิน
บทที่ 5 สรุปและอภิปรายผล สรุปผลจากการทดลอง พบว่าการทดลองที่ 1 เมื่อนำแอปเปิลมาแช่ในน้ำร้อนแล้วเกิดปฏิกิริยา แอปเปิลจะค่อยๆเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเล็กน้อยและเกิดสีน้ำตาลชัดขึ้น ในระยะเวลา 2 นาที 3 นาที และ 5 นาทีตามลำดับ การทดลองที่ 2 เมื่อนำแอปเปิลมาแช่ในน้ำตาลแล้วเกิดปฏิกิริยา แอปเปิลจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเล็กน้อย และเกิดสีน้ำตาลชัดขึ้น ในระยะเวลา 2 นาที 3 นาที และ 5 นาทีตามลำดับเหมือนกับการทดลองที่ 1 การทดลองที่ 3 เมื่อนำแอปเปิลแช่ในน้ำเกลือในระยะเวลา 2 นาที 3 นาที และ 5 นาทีตามลำดับแล้ว ไม่เกิดสีน้ำตาลขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อภิปรายผลจากการศึกษาและทดลองโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง การทดลองปฏิกิริยาสีน้ำตาลกับแอปเปิล อภิปรายผลได้ดังนี้ แอปเปิลเป็นผลไม้ที่มีเนื้อสีขาว เมื่อนำแอปเปิลไปแช่ในสารละลายน้ำตาล น้ำเกลือและน้ำต้ม สารที่มีประสิทธิภาพในการเคลือบเนื้อของแอปเปิลไม่ให้เป็นสีน้ำตาลได้ดีที่สุดคือ น้ำเกลือ ที่นำแอปเปิลไปแช่ในช่วงเวลา 5 นาทีทำให้แอปเปิลมีสีน้ำตาลน้อยที่สุด เพราะว่าเกลือเป็นวัตถุดิบกันเสียตามธรรมชาติและช่วยป้องกันแอปเปิลที่หั่นแล้วไม่ให้เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลได้อย่างดี สอดคล้องกับสมมติฐานว่า น้ำเกลือสามารถยับยั้งการเกิดปรากฏการณ์สีน้ำตาลในแอปเปิลได้ดีที่สุดและระยะเวลาในการแช่สารละลายที่ต่างกัน จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของแอปเปิลเนื่องจากถ้าใช้ระยะเวลาในการแช่น้อยเกินไป จะทำให้สารละลายไปเคลือบผิวได้ไม่หมดทุกด้าน แต่ในทางกลับกัน ถ้านำแอปเปิลไปแช่ในสารละลายเกินไปก็จะทำให้รสชาติเปลี่ยนไปมากเช่นกัน